มาแล้วจ้ามืดแค่ไหนก็ นะพ่อก็พ่อควานก็หายามาให้ยายยาย อ่ะเสิร์ฟถึงที่เลย <laughs> สดๆเลยสดๆเลย
เอา
<laughs> เอาเยอะเอาน้อยเอาเยอะเอาน้อยเลือกเอายายคุณยายขวัญอู้อู้อู้โอ้ โอ้ผ่านด่านคุณยายไม่ได้ เอาเลยเอาเลย อ่านะคะนี่ก็เป็นหญ้านะคะที่พ่อควานเพิ่งจะนะกลับมาจากเกี่ยวหญ้านะคะมืดหน่อยนะคะวันนี้นะคะไฟเย็นนะ มืดแค่ไหน ดึกแค่ไหนเราก็หาอาหารให้กับนะคะยายๆแล้วก็น้องปุ๋ยนะคะนู่นนะคะเดี๋ยวไปเสิร์ฟน้องปุ๋ยค่ะนะฝั่งนู้นค่ะฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะให้กำลังใจครอบครัวของเราได้นะคะนะขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ทานนะคะทานทานนะคุณแม่ ดีใจที่เขาทานได้คุณแม่จ๋านะคะ หญ้านะคะที่เราเกี่ยวมาให้ก็นะจะรู้ว่านะคุณยายๆจะชอบยังไงเนาะนะ ชอบหญ้าแบบไหนนะคะก็จะนะคัดสรรนะพรุ่งนี้ก็น่าจะไปทางฝั่งระยองนะ เห็นว่าหญ้าสวยๆนะคุณแม่จ๋า คุณยายโมเลนาก็